เดลี่เมลระบุ อ็องโตนี่ มาร์กซิยาล ได้ถูกต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับแยกออกไปซ้อมคนเดียว เพราะมีปัญหาความฟิตจากการที่เจ้าตัวเคยปวดท้องอย่างหนัก แต่คนอื่นที่มีอาการเดียวกัน กลับมาลงช่วยทีมแล้ว การที่อ็องโตนี่ มาร์กซิยาล ถูกสั่งให้แยกไปซ้อมคนเดียว ตามรายงานของเดลี่เมลนั้น สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการจัดการกับสภาพความฟิตของนักเตะที่ไม่อยู่ในระดับที่สามารถซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ได้ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มาร์กซิยาลไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่เดือนธันวาคม การกลับมามีความฟิตที่ดีหลังจากอาการป่วยหรือบาดเจ็บนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับนักเตะในระดับสูงอย่างพรีเมียร์ลีกและแต่ละคนมีอัตราการฟื้นตัวที่แตกต่างกัน ตามรายงาน มาร์กซิยาล ประสบปัญหาสภาพความฟิตอย่างหนัก ซึ่งส่งผลต่อการเข้าร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ การที่นายใหญ่ยูไนเต็ดไม่ได้พูดมากเกี่ยวกับสถานการณ์ของมาร์กซิยาล อาจเป็นเพราะต้องการให้ความสำคัญกับการฟื้นฟู สภาพความฟิตของเขาในลักษณะที่เหมาะสม และไม่กดดันนักเตะมากเกินไป มาตรการพื้นฐานของแมนยูไนเต็ดที่นักเตะที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บหรือป่วยต้องแยกไปซ้อมตัวคนเดียวก่อนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการฟื้นฟูที่จำเป็น และไม่ถือเป็นการลงโทษด้านระเบียบวินัย การที่มาร์กซิยาลยังไม่มีความฟิตที่ดีนั้นเป็นเรื่องที่ต้องดูแลอย่างรอบคอบ เพื่อให้เขากลับมาอยู่ในสภาพที่พร้อมสำหรับการแข่งขันอีกครั้ง